สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องที่รักครับ วันนี้เรามาพบกันในคำว่า Maestoso ต้องขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้กรุณาอธิบายความหมายทางด้านดนตรีวิชาการเกี่ยวเรื่องของ Maestoso นะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Music Devotion ดนตรีน่าคิดนะครับนำเสนอโดยสมาคมดนตรีคริสตจักรหรือ Church Music Association นั่นเองนะครับและพี่น้องครับผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารายการนี้เป็นรายการที่ทีมงานตั้งใจทำขึ้นมานะครับเพื่อที่พี่น้องเนี่ยจะไม่ได้เรียนรู้แค่คำศัพท์ทางดนตรีเท่านั้นแต่จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับน้ำพระทัยของพระเจ้าและมีโอกาสได้เติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณด้วยครับคำศัพท์ในอาทิตย์นี้นะครับที่เราจะได้เรียนรู้กันก็คือคำว่า Maestoso ครับซึ่งคำนี้จะมีความหมายว่าผึ่งผายสง่างามอย่างพระราชามันจะเป็น feeling ที่เมื่อนักดนตรีเจอคำนี้นะครับเขาจะต้องสำแดงผ่านทางดนตรีที่เขาเล่นออกมาให้มีความรู้สึกว่าสง่างามผึ่งผายยิ่งใหญ่นะครับจนบางครั้งเนี่ยผู้ฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเหมือนกับเวลาในหนังใช่ไหมที่เราเดินผ่านห้องโถงใหญ่แล้วพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างสง่างาม feeling เหมือนเพลงประกอบหนังแบบนั้นเลยครับผมและผมมีตัวอย่างบทเพลงเพลงหนึ่งมาให้ฟังนะครับเป็นเพลงชาติของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่ง เสียงดนตรีที่เขาบรรเลงออกมาเนี่ยผมอยากให้พี่น้องลองฟังถึงความสง่าความ majestic ที่เขาบรรเลงออกมาลองฟังดูนะครับ นะ รู้สึกเหมือนกันไหมครับว่า มันยิ่งใหญ่ มัน grand มันแบบ majestic มากๆ เหมือนเรากำลังเดินเข้าห้องโถงมาละพระราชานั่งอยู่อย่างสง่างาม ประมาณนี้ครับนี่คือความหมายของคำว่า Maestoso ครับพี่น้องและสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนนะครับเราน่าจะคุ้นเคยกับความรู้สึกที่แสดงออกมาผ่านคำนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเรามีพระเจ้าผู้เป็นพระราชาแห่งดวงใจของเราและเราคริสเตียนก็คือคนที่จะใช้ชีวิตเพื่อป่าวประกาศเพื่อร้องเพลงสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นให้เราเตรียมหัวใจของเราฟังสิ่งที่อาจารย์ศึกษาจะมาแบ่งปันกับเราเชิญครับ
คำว่า Maestoso นั้นภาษาอังกฤษแปลว่า majestic majestic แปลว่าสง่างามครับ majestic แปลว่าสง่าราศี ในศัพท์ศาสนศาสตร์นะครับพระเจ้า ผู้เดียวเท่านั้นเป็นผู้ที่มีสง่าราศีและสมควรที่รับการถวายเกียรติครับ ในชีวิตของพวกเราครับ เราจะต้องมีวาระแห่ง Maestoso หรือ Maestoso นั่นเอง เวลาที่เราสรรเสริญพระเจ้านะครับนมัสการพระเจ้าเนี่ยเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถามว่าเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจากตรงไหนครับแน่นอนครับด้วยสายตาเนื้อหนังของเราเนี่ยเราไม่อาจที่จะเห็นสง่าราศีไม่อาจที่จะเห็นพระเจ้าได้เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าได้ให้เรารู้ว่าไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลย นะครับ ได้มีคนที่ได้ถูกบันทึกในพระคัมภีร์ว่าเขาได้เห็นพระเจ้านั้นมีความหมายว่าเขาได้เห็นนะครับบางสิ่งบางอย่างของพระเจ้าแต่ไม่สามารถเห็นตัวตนของพระเจ้าได้ถามว่าทำไมไม่สามารถเห็นตัวตนของพระเจ้าได้ครับมี2คำตอบครับก็คือ 1. พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณครับเราไม่สามารถที่จะเห็นตัวตนของพระเจ้าได้เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณวิญญาณนั้นมองไม่เห็นแน่นอนครับประการที่2ก็คือว่า พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าถ้าใครที่เห็นพระเจ้านั้นเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาจะถูกกระทบถูก บุกด้วย หรือถูกโจมตีด้วยสง่าราศีของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มากมนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะยืนอยู่เป็นๆต่อพระพักตร์พระเจ้าได้ พระเจ้าบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่เป็นคนบาปนั้นไม่สามารถที่จะเข้าถึงพระเจ้าในความบริสุทธิ์ของพระองค์ได้ ฉันใดฉันนั้นนี่เป็นเหตุที่ทำให้พระเยซูคริสต์นั้นพระองค์จะต้องเสด็จมาในโลกนี้เพื่อที่จะสิ้นพระชนม์และทำให้พวกเรานั้นมีความบริสุทธิ์มีความชอบธรรม แม้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะครับเพียงชั่วคราว เราเองนั้นก็มีความบาปและทำบาปอยู่เรื่อยๆฉะนั้น อุปนิสัยที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือการกลับใจใหม่ การที่เราเชื่อฟังพระเจ้า เราจึงจะเห็นสง่าราศีของพระเจ้าปรากฏชัดในชีวิตของพวกเรา ฉะนั้นคำว่า Maestoso หรือ Majestic นั้น เราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์นะครับจะต้องสะท้อนพระสิริของพระเจ้า สะท้อนสง่าราศีของพระเจ้าออกมา พี่น้องครับโมเสสนะครับขึ้นไปอยู่บนภูเขาซีนาย เขาได้พบกับสง่าราศียิ่งใหญ่ของพระเจ้าครับ เมื่อท่านพบกับสง่าราศียิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้น เมื่อท่านใช้เวลากับพระเจ้า40วันบนภูเขาซีนาย พระคัมภีร์บันทึกว่าเมื่อท่านเดินลงมาจากภูเขานั้นสง่าราศีของพระเจ้านะครับ Majesty ของพระเจ้านั้นได้ติดอยู่บนใบหน้าของท่านจนกระทั่งคนนั้นมองท่านไม่ได้ท่านต้องเอาผ้าปิดหน้าผ้าคลุมหน้าลงมาจากภูเขา นั่นครับคือคำว่าสง่าราศี Majestic ฉะนั้นพี่น้องครับในชีวิตของเรานะครับประการแรกเลยก็คือว่าเราสะท้อนพระสิริของพระเจ้าออกมา ในเวลาเดียวกันนะครับในการสรรเสริญพระเจ้า ประการต่อไปก็คือเราจะต้อง เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่การเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นมันเกิดขึ้นจากการที่เราจะเห็นด้วยตาใจของเราครับ ตาใจของเรานั้นสัมผัสกับสง่าราศีของพระเจ้าเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผมคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งครับเวลาที่ทุกคนได้ยินเสียงเพลงนี้นะครับในบทนำก็คือทุกคนจะต้องยืนขึ้นมาพี่น้องคงจะ ทราบนะครับว่าเพลงนั้นคือเพลงอะไร เพลงนั้นคือฮาเลลูยา ซึ่งแฮนเดลเมสไซยานะครับ เรารู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่มากเป็นเพลงที่ทำให้เรารู้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการของพระเจ้า ฮาเลลูยาคือสรรเสริญพระเจ้านะครับ ชีวิตของเรานั้น ต้องสรรเสริญพระเจ้า ชีวิตของเรานั้นสะท้อนสง่าราศีของพระเจ้า ชีวิตของเรานั้นสะท้อนความยิ่งใหญ่ Majestic Majesty ของพระเจ้า อีกเพลงหนึ่งที่ผมคิดถึงก็คือจิตข้าสรรเสริญ เพลงนี้ก็ยิ่งใหญ่มากนะครับ Maestoso มากเลย ฉะนั้นพี่น้องครับเวลาที่เรา อยู่กับ Maestoso หรือ Majesty ของพระเจ้านั้น เราเองนั้นก็เป็นอะไรที่ต้องคิดถึงภายภาคหน้าครับว่ามีวันหนึ่งเราจะได้สรรเสริญพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนะครับมีวันหนึ่งเราจะอยู่กับพระเจ้าได้ตลอดไปเป็นนิจมีวันหนึ่งเราจะได้รับสง่าราศี ของพระเจ้าและเราจะอยู่ในสง่าราศีของพระเจ้าด้วยกันครับ มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางแห่งความยิ่งใหญ่ มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางแห่งการนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า เพราะฉะนั้นชีวิตของเรานะครับต้องขอพระเจ้าให้เรารับพระสิริของพระเจ้าเราจะมีสง่าราศีเราจะพบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าทุกวันเรื่อยไป ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับผมขอ มอบพระคัมภีร์ข้อหนึ่งในสดุดีบทที่93ข้อที่1นะครับ สดุดีบทที่93ข้อที่1พระเจ้าทรงครอบครอง พระองค์สวมความยิ่งใหญ่ พระเจ้า ทรงสวมฉลองพระองค์ พระองค์ทรงเอาพระกำลังคาดพระองค์ โลกได้สถาปนาไว้แล้ว มันจะไม่หวั่นไหว พี่น้องครับพระเจ้าของเรานั้นทรงครอบครองและพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับให้เราสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจริงๆครับสวัสดีครับ
พระองค์เจ้าข้า ข้าเฝ้ามองดูด้วยยำเกรงเพราะพระองค์เองเป็นผู้สร้างจักรวาล เมื่อมองดูดาวเมื่อคราวยินเสียงฟ้าคำราม เห็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์บนท้องฟ้า จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ เมื่อข้าคิดถึง พระเจ้าผู้ไม่ทรงเสียดายพระบุตรองค์เดียวเสด็จมาเป็นผู้ไทย ถูกท รมานตรึงไว้บนกางเขนเพื่อข้า ข้าขอบพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระคริสต์กลับมา ด้วยเสียงแตรดังก้องเวหา เพื่อมารับข้า กลับไปอยู่ในเมืองฟ้า ข้าจะกราบลง ที่พระบาทข้าด้วยถ่อมใจ และสรรเสริญว่า พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่